อันนี้คอนเทนต์ล้มละลายปะ <laughs> ช่วงนี้กำลังอินกับไม้น้ำนะคะ มา มาแกะไม้น้ำวันนี้ซะหน่อย ชอบมากเวลาไม้น้ำมาส่งช่วงนี้บอกตัวเองแล้วนะว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อจะเอาเท่าที่มีแต่ก็ซื้อมาจนได้ซื้อจากร้านนี้สองรอบแล้วนะคะ
เราค่ะ
เป็นร้านโปรดเราไปแล้วปกติเขาจะไม่เด็ดนะ
ปก
ถ้าได้มาปุ๊บอะก็ควรจะปล่อยให้น้องแบบพักฟื้นก่อนแต่อันนี้อะอยากลองของอะอยากเล่นอันนี้ อยากทำตอนที่มันแบบเยอะๆอะเอ้ยได้ทำสมใจละมันมันกั้นเยอะเหมือนกันนะ อันที่ซื้อมาใหม่อะสะใจสุดๆ เราเตรียมน้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ ก่อนที่ไม้น้ำเขาจะมาส่งแล้วก็ใส่เปลือกหอยไป จริงๆไม่แนะนำเปลือกหอยนะ แนะนำเป็นประเภทเซรามิกเซรามิกมันจะอยู่ได้นานกว่า แล้วก็เปลือกหอยเนี่ยมันยึดเกาะแบคทีเรียไม่ค่อยเยอะได้เยอะหรอก แบคทีเรียที่เราใช้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ใช้ไปสามฝาเพราะว่าบ่อใหญ่กว้างหนึ่งเมตรแน่แล้วก็ลึกประมาณหกสิบเซนห้าสิบเซนได้หลังจากนั้นเราก็เปิดออกซิเจนแรงๆไว้เลย อันนี้มันใหญ่ไหมเนาะ เดี๋ยวเราพามาจัดในกะละมังเล็กๆ ใครสนใจบ้าง คลิปหน้านะ